Carbon Tokenization นะครับ มันเป็น process ที่ว่าไปช่วย realize หรือว่า recognize ของการทำ green activity ของคนธรรมดานะฮะ แล้วก็อยู่บน distribution ledger technology หรือว่าตัว blockchain นะครับที่เราคุ้นเคยกันในภาษาทั่วไปนะฮะ ก็เรียกว่าตัว Carbon Token เนี่ยเป็น asset backed token ที่มี Carbon Credit back up 100% ครับ ก็เรียกว่าแพลตฟอร์ม Carbon Token นะครับ เปิดสำหรับ anyone นะครับ ทุกคนสามารถจอยได้นะครับ เพราะผมคิดว่าทุกคนเนี่ยมาสามารถเป็นส่วนร่วมในการช่วยลดโลกร้อนได้นะครับ เวลาพี่ซื้อของ low carbon product ต่างๆเนี่ยเราจะ recognize ขึ้นมาเองนะครับ เพื่อที่บอกว่าตรงไหนที่เป็น green activity บ้าง เราก็เอาส่วนลดตรงนี้ครับออกมาเป็น tokenize ออกมาเป็น carbon token ตอนนั้นผมมีแค่ไอเดียเนาะเราไปปรึกษา TED Fund TED Fund ก็รู้สึกว่ากล้าที่จะ challenge เราเนาะแล้วก็ตัวสิ่งที่ challenge ไอเดียที่เรามีนะฮะเข้าไปในโครงการบ่มเพาะของ TED Fund ต่างๆนะฮะแล้วสุดท้ายที่สุดคือทาง TED Fund เองก็ให้ทุนสนับสนุนจนออกมาเป็นธุรกิจณปัจจุบันนี้ครับ